สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ครับก็ พวกเราเดอะสตาร์ผมก็ ดีใจมากๆนะครับที่ได้เจอทุกคนในวันนี้ครับผม
ในงาน Smile at ราชประสงค์นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็เมื่อพูดถึงรอยยิ้มเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ละคนก็จะมีรอยยิ้มต่างกันไปนะ อย่างเซนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ครับ เอาเซนขอดูรอยยิ้มเซนหน่อยครับ
โอ้โห มองไม่เห็นกันเลยทีเดียวแต่นี่แต่กันเขาก็มีรอยยิ้มเหมือนกันแต่ขอดูรอยยิ้มครับ
แต่ว่าวันนี้นะคะเห็นว่าพวกเรามากันหกคน
ใช่ครับ
อืมหายไปไหนสองคนคะ
ใครหายไปบ้างเอ่ย
แล้วใครอีกคนหนึ่งนะครับ อ้าว
พี่โตโน่กับพี่ลิส
ครับ
พี่
ใช่
พี่โตโน่กับน้อง
อ่า
พูดรวมกันไปแล้ว
ลิศนะครับ
ก็วันนี้ก็ติดธุระนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ฝากความคิดถึงถึงทุกคนด้วยนะครับวันนี้
พวกเราก็ศึกษากันได้นะคะ
วันนี้ก็พวกเราตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็แบบทุกคนก็ไม่กำลังใจเราเยอะเลยนะฮะ
ครับ
ใช่งั้น
คิดถึงพวกเราไหมครับ นะครับผมก็ถ้าคิดถึงนะครับวันนี้พวกเราก็มีเพลงนะครับมาฝากทุกคนเยอะเลยนะครับผมก็
ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยใครจะร้องก่อนดีครับพี่
ผมว่า เอาเพลงที่ mass mass ก่อนแล้วกันอ่า
โอ้ ย
ใครมีโทรศัพท์มือถือบ้างครับ ใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ผมอยากให้ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ แล้วกดพิมพ์ตามผมไว้ รอเรือ ไม้หันอากาศครับ และกอไก่ขอฝากเวทีไว้กับเซนเดอร์สตาร์ด้วยครับ
สำหรับใครที่ไม่กล้าบอกรักนะครับเอาเพลงเซนไปบอกรักให้คนนั้นได้เลยครับ